ทำ Wallpaper สวิตช์ไฟที่สามารถแตะเปิดปิดได้ มีวิธียังไงไปดูกัน ใช้นิ้วปัดลงมาจากบริเวณกล้องด้านบนนะครับ แตะค้างเลื่อนไปทางขวา แล้วก็มาแตะที่เครื่องหมายบวกครับ แล้วให้มาเลือกตรงนี้ครับ สุ่มรูปภาพกดเข้าไปเลยครับ มากดล่างสุดครับ เลือกรูปภาพด้วยตนเอง แล้วมาเลือกรูปที่เป็นสวิตช์ไฟทั้ง 2 อันเลยนะครับ ปิดกับเปิด ตรงนี้เนี่ยถ้าใครยังไม่มีเดี๋ยวบอกวิธีโหลดท้ายคลิปนะครับ แล้วกดเพิ่มครับ แล้วให้มาแตะจุด 3 จุดตรงนี้ครับ แตะเลย แล้วก็เลือกเป็นแบบเมื่อแตะครับ กดเลย เสร็จแล้วกดเพิ่มด้านบนขวาครับ แล้วเลือกตั้งค่าเป็นภาพพื้นหลังคู่ครับ ลองเล่นดูได้เลยครับ แตะเพื่อเปิดไฟภาพ background เนี่ยก็จะสว่างขึ้นมานิดนึงนะครับ ถ้าอยากให้มันมืดๆเนี่ยก็แตะอีกทีนึงครับ แล้วก็มาดูครับ ส่วนลิงก์โหลดรูปเนี่ยเดี๋ยวผมแปะไว้ให้ในคอมเมนต์แบบนี้นะครับ วิธีก็คือให้เอานิ้วแตะค้าง แล้วมากดตรงคัดลอกตรงนี้ครับ คัดลอก เสร็จแล้วเนี่ยให้เรามาเข้าที่Safari ครับเบราว์เซอร์ วางไปเลยครับ แปะวางไปเลย ทีนี้เนี่ยด้านหน้าลิงก์ซ้ายสุดนะครับ มันจะมีชื่อช่องผมติดไปด้วย ก็ให้เรามาลบออกนะครับ ตั้งแต่หน้าตัว H เนี่ยครับ ลบไปเลย ลบหมดเลยนะครับ แล้วก็กด go จะขึ้นแบบนี้มาก็ให้กดดำเนินการต่อใน Safari นะครับ จะเห็นว่ามีรูปให้เราดาวน์โหลดนะครับ มีทั้งแบบเปิดไฟแล้วก็ปิดไฟ แล้วก็กดไปเซฟได้ครับ กดค้าง บันทึกไปยังแอปรูปภาพ อีกรูปหนึ่งครับแบบปิดไฟ บันทึกไปยังแอปรูปภาพ จะได้ภาพมาตั้งค่าทำลูกเล่นแบบนี้ได้ครับ ลองทำกันดูนะครับ ถ้าชอบกดถูกใจกดติดตาม เจอกันครับ